สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวนะครับของ Huawei GR5 2017 ตัวนี้เป็น Mid Range รุ่นล่าสุดจากทาง Huawei นะครับ มาพร้อมกับจุดขายก็คือ body เป็น Metal นะครับ ทั้งตัวแล้วก็มีกล้องคู่นะครับ เป็น Dual Camera ราคาถูกที่สุดนะครับ สำหรับดีไซน์จะเห็นว่าก็ค่อนข้างจะเหมือนกับ Mate เก้า นะครับ ในเวอร์ชันของย่อส่วนนะครับ หน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะ Full เอช ดี นะครับ มีหูช่องหูฟังด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะมีพอร์ตชาร์จนะครับ ด้านหลังเป็น body metal อ่าเป็น body โลหะนะครับ Anodize ก็มีเลนส์กล้องคู่นะครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็แฟลช แอล อี ดี สำหรับหน้าจอก็ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ Full เอช ดี นะครับ รันบน Android หกจุดศูนย์ นะครับ ซึ่ง ยู ไอ ก็จะเหมือนกับบน พี เก้า นะครับ Mate แปด ที่อัพขึ้นมาเป็น Android หกจุดศูนย์ นะครับ ก็ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ส่วนกล้องหน้าส่วนกล้องหลังเนี่ยอย่างที่เห็นครับ ตัวนี้จะเป็นโหมด เลนส์คู่นะครับ ก็จะคล้ายกับบน Mate พี เก้า นะครับ สามารถถ่ายแล้วก็มาวัดโฟกัสภายหลังได้นะครับ ตัวอย่างการใช้งานนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดการปรับโฟกัสนะครับ
อีกทีหนึ่งได้แล้วแน่นอน
จิ้มไปข้างหลังนะครับ คุณผู้ชายก็จะเบลอครับ เมื่อจิ้มที่หน้าเขา ก็จะตามนี้เลยครับ สามารถปรับรูโฟกัส นะครับ เป็นจำลองนะครับ ไม่ใช่โฟกัสจริง
พาในผมก็ไม่ดู นั่นแหละครับได้แล้ว จริงๆมันแตะเบาๆแตะแบบนี้ได้เลย
แล้วก็เซฟ
หนึ่งสอง
เนี่ยจะเห็นนะครับว่ามันเลิศมากครับ ในมือถือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถทำได้แบบนี้
เข้าเข้าเอา